มาผมนะฮะกลับมาทำ quest หลัก vindictus กันบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กับนมระทมนะครับเปลี่ยนตัวระทมบ้างนะครับจากหอยระทมเป็นนมระทมแทนนะฮะแล้วนมระทมนี่เราก็จะมาลุย Shady Forest เป็น quest หลักนะครับเรามาจะดูซิว่า ผมจะไม่ได้แตะเลยนะครับเนื่องจากว่าผมเล่น Blade and Soul มากจนเกินไปนะครับเรากลับมา vindictus มากนะฮะหอยระทมกับนมระทมหน้า vindictus ยังอยู่นะครับผม โอ้เดี๋ยว นั่นแหละครับผม โอเคชิปบุญวิ่งนี่ลืมหมดแล้วเนี่ย แต่เราอยู่ในโหมด easy นะเราไม่เป็นไรครับสบายๆครับชิวๆรู้สึกว่าตัวนมทมนี่ผมไม่ได้ปรับ interface วะ หอยไม่ได้หอย หอยถลาลม หอยถลาลม คือถ้าลง normal ตอนแรกกะลง normal ไว้แต่ว่าของมันไม่ได้ดีเดตอะไรเงี้ยแล้วผมไม่ได้ถนัดตัวนี้ด้วยนะจำไม่ได้ว่าเราเล่นยังไงด้วย รู้แต่ว่า tab เปลี่ยนดาบเป็นพลังงานใช่ไหมใช่ดิวะแล้วก็สามนี่กดอะไรวะ เฮ้ยผมลืมแล้ววะถ้าใครจำได้ว่าไอ้ท่ารวบรวมพลังดาบของอาริชากดอะไรนะช่วยบอกด้วยนะผม จำไม่ได้แล้วจริงจัง โอ้โห my god เฮ้ยเทพว่ะ อ้าวโหไงล่ะครับผม โอ้ยนี่ไม่ใช่ละ มาครับผม ไอ้ลุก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  ไม่แดกบอกเลย โอ้โหหมดพลัง โอ้เดี๋ยวหมด โอ้ไงล่ะ <laughs> นับว่ายังกะท่าได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเล่น normal จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับนี่เล่น easy ไง easy มันก็ดูมีสไตล์ขึ้นนะครับผม ว่าจะมาเก็บเวลอาริชามั้งแล้วคืออาริชาต้องบอกว่าเป็นตัวแรกในไม่ใช่ตัวที่2ในเซิร์ฟ NA นะครับที่ผมเล่น นะครับผม จริงๆผมชอบเล่นอาริชานะ แต่คือพอเล่นคาร์ล็อกแล้วมันติดใจคาร์ล็อกมากกว่าไงแค่นั้นเอง อุ้ยเชิบ เรียบร้อยฮะ ก็นับว่า step ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าจำไม่นั่นไม่ได้แล้วนะครับ ต้องดูก่อน ถ้า นี่ไง Rune Blade ขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลง แล้วก็ซ้ายขวาขึ้นใช่ไหมใช่ขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงนะครับแล้วก็ ซ้ายขวาลงขึ้นโอ้โหไม่มันงงใช่ไหม โอเค เราไปส่ง quest ต่อนะครับผม จะเป็นการทำ quest ให้ดูนะครับเป็นช่วงอายุนะครับเนื่องจากว่าหอยคือมันตันแล้วอะแต่ว่าคือจะไปเก็บ quest หอยก็ได้นะแต่แบบยังก่อนดีกว่าผมอยากเล่นอาริชา คือจู่ๆก็อยากเล่นอาริชาไงเหมือนกับผม เขาเรียกว่าอะไรเก็บกดเรื่องตัวละครหญิงมานานนะครับ คุณเล่นตัวละครผู้ชายมาแต่เยอะแยะ ไหนดูซิ quest ให้ไปไหนต่อ เนื้อเรื่องนะครับคุยกับเกวนนะฮะแล้วก็คุยกับเกวนเหมือนเดิมนะครับ จริงๆกด H ก็ได้นะ โอเคเยี่ยม มี quest หลักที่เสร็จมากมายนะฮะ เรากลับมาลุยกัน Vindictus กันบ้างนะครับนี่อะไรเนี่ย อ๋อมี quest event นะครับผม เห็นสร้อยคอนี่ไหมไม่ตกใจครับผม โอเคได้สร้อย30วันมานะฮะน่าจะช่วยเราได้ประมาณหนึ่ง สร้อย30วันที่บ้านนั้นคืออะไร ใส่ยังวะ น่าใส่เอานะ นี่ไงสร้อย30วันบวก Attack 200 Balance 3 Crit 2โอ้ยเยี่ยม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  ตอนนี้ต้องบอกว่าน้องๆในกิลด์ผมก็ติด Vindictus ไม่ใช่ติด Blade and Soul กันนะครับแล้วก็เข้ามา Vindictus บ้างเป็นช่วงๆนะฮะ ผมก็เหมือนกันผมนี่หนักเลย นะครับทำคอนเทนต์ Blade and Soul อยู่ช่วงนี้นะครับใครที่ติดตาม Blade and Soul ก็สามารถไป ดูกันได้นะครับในช่องผม Guardiantv นะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นี้ก็ท่านก็ไปดูคลิปนี้เสร็จนะครับไปดูคลิป Blade and Soul ต่อนะครับจะเยี่ยมมาก นี่เป็นการโฆษณาข้ามเกมกันแต่ดีที่มันอยู่ค่ายเดียวกันนะครับถ้าอยู่คนละค่ายกันผมอาจจะโดนด่าได้ คุยกับเกวนที่ Royal Army Base นะครับเราจะทำ quest ไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ขึ้นรถ ครับผมไปทันที คิดซะว่าเป็นการ live stream ที่เป็นการอัดคลิปแล้วกัน <laughs> ไม่โคตรแปลกว่ะ ไม่ตัดอะไรเลยนะจะไม่ตัดเลยนะผมเอาอย่างนี้แหละครับ live stream แบบอัดคลิปนะฮะ นี่คือเทคนิค <laughs> โอเคครับเราไปคุยกับเกวนก่อนนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น นั่นก็คือ หอระทมเข้าเกมว่ะ กูกดอะไรเนี่ยนี่กูกดอะไรอยู่เนี่ย คุยกับเกวน จริงๆ Vindictus เนี่ยเนื้อเรื่องดีมากนะเนื้อเรื่องค่อนข้างดราม่ามากนะครับใครที่บอกว่า Blade and Soul ดราม่า Vindictus ก็ดราม่าเหมือนกันนะครับตัวละครตายเป็นว่าเล่นเลยนะ Blade and Soul ก็ตายเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยนะฮะ ตอนนี้ quest ผมเกวนยังไม่ตายนะ เอาถ้าใครเล่นอยู่แล้วไม่รู้ว่าเกวนจะตายเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผม Reinforcement นะครับโอเค เราไป Reinforcement ต่อ นะฮะจริงๆหลอดเลือดผมอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอวะไม่มาอยู่ข้างบนแล้วแม่งงงวะแต่ก็โอเคนะใช้ได้อยู่ ผมน่าจะต้องปรับ interface นิดหน่อย จริงๆมันปรับไปเลยนะแต่ว่า ยังก่อน เดี๋ยวจะคลั่ง Reinforcement ที่ไหนฮะ จากการ Battle Quest Reinforcement โอเคครับผมแล้วพาเขากลับมาอย่างปลอดภัยได้เลยฮะ ก็น่าจะอยู่ที่Formalian Base ไหม Reinforcement นี่ไงแล้ว เอาไป normal นะครับอย่าไปเล่นอะไรที่มันยากมากเพราะว่าเราไม่ได้ ตัวเราตัวนี้ไม่ได้เทพจริงๆไม่ได้เทพจริงๆคือไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ นี่เหมือนกับว่าเล่น Blade and Soul มาตั้งนานแล้วครับเพิ่งจะวกกลับเข้ามาใน Vindictus นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เล่น Vindictus อยู่นะครับก็บอกว่าผมยังเล่นอยู่นะครับผมนะฮะเราเจอกันใหม่แล้วก็ได้ข่าวว่าเดือนหน้ามีอัปเดตค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยกับ Vindictus นะครับ ใครที่รอเล่นเนี่ยก็ มาจอยกันได้นะฮะ เดี๋ยวเดือนหน้าผมก็ทำอัปเดตให้ดูว่ามันมีอัปเดตอะไรใหญ่บ้างนะครับ ตอนนี้เจอกับนมระทมผลถอดกางเกงในสิ แล้วฉันจะ burn เธอให้ล้มเลย ไป เรียบร้อย มา อีกดันหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่า ความการเล่นของผมเนี่ยมันระทมสมชื่อหรือเปล่า ระทมจริงนะไม่ได้เล่นนานแล้วอะ นี่ไงล่ะ เป็นการลูกบอลไฟโค้งครับผม โอ้ อ้า โอ้ยเหนื่อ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 ย โอเค เหนื่อยมาก ถ้าจะให้เทียบระหว่าง Vindictus กับ Blade and Soul เนี่ยผมว่าความอายุไม่ใช่เทียบความสนุกนะคืออายุเกมเนี่ยมันพอๆกันเลยนะ Vindictus นี่ก็เป็นเกมดังสมัยนู้นเลยนะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วที่คนไทยอยากเล่นมากนะครับแล้วก็ไม่มีใครเอาเข้าสักทีเพราะว่ามันก็ค่อนข้างแพงแล้วก็ Nexon ก็ค่อนข้างเคี่ยวนะฮะ แล้วก็ Blade and Soul เหมือนกันนะครับ เกมฟอร์มยักษ์ที่แพงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีคนให้อยากให้เอามาเข้าในเกมมากหลายคนทีเดียวนี่ก็อายุ 5-6 ปีขึ้นไปเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะอายุมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมจำอายุที่แท้จริงไม่ได้แล้วนะฮะ เออมาดิ อุ้ยโดนอะไรวะ รำคาญ โอ้ย รำคาญ เป็นไงยาธรรมดาไม่กินครับกินยา cast นะครับฉายานะครับหอยระทมโนระทมนะครับผมยา cast นั่นคือชีวิตนะครับจังหวะคอยลิขิตชีวิตก้าวไปนะครับ แสงสีนั้นสวยสดใสนั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรีกูเอาจบเพลงเลยไหม น่าสนใจ ตอนนี้มันเจอตัวอะไรยังไม่รู้เลย โอ้ยแม่งป่าเดี๋ยวได้ไงวะ เออหอยสาลมช่วยกูหน่อย โอ้โอ้ เหมือนมีใครยิงตูดอยู่ อ่ะ หมดยัง ไม่หมดอีกอะ เออ ไม่ได้เล่นนานก็ยังพอเล่นได้เนี่ยแต่ก็ยังดูว่าโง่ๆอยู่นะครับจริงๆเลือดไม่ควรลดนะเนี่ย เอ้ยด่านนี้มีคนช่วยนี่หว่าเออด่านนี้มี NPC ช่วยนะฮะถือว่าเป็นด่านที่ดีมาก เป็นการปาลูกพลัง ตรงนี้ลูกติดเป็นบอสแล้วนะฮะ ลูกพลังชน หอยทำอะไรวะอ๋อหอยเก็บแร่นะครับ เอาว่ะบอสมาละ Goblin Trainer อ๋อ อย่านะ เออ อย่า อย่า ขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงใช่ไหม พยายามที่จะทำท่า ไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยว อย่าให้ความโง่เข้าครอบงำ แปลงร่างแม่งละ เวนเอ้ย เป็นไงถึงก็สั่น โอ้ย ว้า ดูยากเย็นจังวะ จริงๆมันไม่ยากหรอกเราไม่ฉลาดเอง ถ้าเราฉลาดนะเราจะเอาไอ้บอสเนี่ยไปให้ไอ้สามคนเนี้ยเป็นคนแท้งนะครับแล้วเราก็ฟันข้างหลังซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมาก อลิชานี่ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากพอสมควรแต่ว่าตอนนี้นะครับมีตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าน้องมิริเข้ามานะฮะหากใครที่สนใจน้องมิริเนี่ยผมว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับ เกาหลีก็จะเข้านะครับแต่ไทยยังไม่รู้ <laughs> อีกไม่นานเกินรอจะเข้าไทยจะพูดอย่างนี้แต่ไม่ใช่นะครับผมเกาหลีนะครับอีกไม่นานเกินรอเข้าแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามกันไปนะครับแต่ว่าเดือนหน้านะครับอัปเดตใหญ่นะครับมีแน่นอนนะครับผมได้ ทีมงานกระซิบมานะครับพอรู้มานิดหนึ่งนะครับเดือนหน้ามีแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอกันใหม่นะครับกับวิดีทัศน์นะครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย